อีกเรื่องหนึ่งก็คือ <laughs> อันนี้อยากพูด แต่ไม่ได้เข้าข้างเขานะ รถกระบะที่เขาไปจอดขวางทาง ขึ้นลงของ ห้องฉุกเฉิน จน จนไม่สามารถที่จะ พาผู้ป่วยฉุกเฉินไปรักษาในทันท่วงที ในฐานะที่คนที่เคยมีประสบการณ์พาพ่อไปห้องฉุกเฉินแล้วจะบอกว่า เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ <laughs> เพราะเจ้าหน้าที่เขาก็คุ้นชินกับการเจ็บป่วยของคนที่เข้าไปเนกอะไหม เขาก็ต้องทำตาม เขาเรียกว่าอะไรวะ ตามระเบียบเขาอะอันนั้นอันนี้อันโน้นอันนี้ แต่คุณเข้าใจไหมอย่างเราอะพาพ่อเราไปอะคือพ่อคือคนน่ะ คนแก่ หรือว่าคนเจ็บอะถ้ามันไม่สุดของเขาแล้วหมายถึงเขาไม่เจ็บปวดจนแบบนั้นนะเขาไม่อยากไปโรงพยาบาลหรอก เขาก็จะแบบเอายาแก้ปวดมาดิกิน ใช่ไหมคะ แล้วในในฐานะลูกอะเราเห็นพ่อเราเจ็บปวดทรมานเราก็แบบต้องคิดว่าหนักอยู่แล้ว เออ อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ แต่เขาผิด เขาผิดเพราะว่าจริงๆแล้วเขาจะต้องไปเลื่อนรถออกไปก่อนเลย แต่อันนั้นเลื่อนรถไม่ได้เราไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจจริงๆมันต้องได้ดิเพราะว่ามันที่จอดรถทุกที่อ่ะมันจะต้องสามารถ อย่างเงี้ยได้ ผิดอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเราเห็นเห็นใจในความ ในความ ใช้คำอะไรอะ ในความ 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 ที่จิตใจละซ้ำละสาย อันนี้พูดในฐานะที่เคยพา พ่อไปนะห้องฉุกเฉิน มันคนละฟีลกันเจ้าหน้าที่เขาเจอแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเขาคิดว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่สำหรับเรา ที่เราพาพ่อแม่ไปหรือคนป่วยไปอ่ะ มันไม่ได้เกิดกับเราทุกวันนี่ เราก็ต้องคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว อาจารย์ อาจารย์ธานีเขาบอกว่ามันเป็นโรคกตัญญูเฉียบพลัน อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้แต่เราจะบอกว่า ถ้าเป็นคนที่เรารักอ่ะเจ็บป่วยทุกข์ทรมานอ่ะ คนที่พาไปหรือว่าคนที่ ไปรักษานะมันก็เจ็บป่วยเจ็บปวดไม่แพ้กันหรอกค่ะ เพราะว่าเรารักเขาไง ใช่ไหมคะ อืม ก็ ก็ เอาใจช่วยเอาใจช่วยด้วย เอาใจช่วยให้ ให้ให้ให้ผ่าน เรื่องเรื่องแบบเนี้ยไป มันยาก ฝ่ายสูญเสียก็ยากอีฝ่ายที่ทำให้สูญเสียนี้ก็ยิ่งยากตอนนี้โดนออกจากงานด้วยใช่ปะ มันก็ต้องยิ่งยากแต่มันก็ต้องยอมรับอะเพราะคุณก็ทำไปแล้ว แต่ว่าชีวิตมันไม่จบแค่นี้นะต้องค่อยๆแก้ปัญหาไปนะ อืม